สวัสดีค่ะ ชื่อครูวนิดาปิ่นเกิดนะคะ ปัจจุบันสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ โรงเรียนชุมชนวัดศรีประจันตคาม อำเภอประจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ ก็จบการศึกษาในสาขาวิชาเอกวิทยาการคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็ไปศึกษาต่อในใบประกอบวิชาชีพครูนะคะ แล้วก็ พอมีใบประกอบวิชาชีพครูก็แล้วก็สอบบรรจุเป็นข้าราชการครูในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา รวมระยะเวลาเป็นเวลา สิบเก้า ปีจนถึงปัจจุบันค่ะ ความคิดเห็นนะคะเกี่ยวกับการพัฒนาห้องเรียนคุณภาพนะคะ โดยส่วนตัวก็คิดว่าเป็นแนวนโยบายที่ดีนะคะ เพราะว่าเป็นการส่งเสริมให้คุณครูเนี่ยค่ะได้ได้ทำกิจกรรมได้รู้แนวคิดที่จะพัฒนาเด็กนะคะอย่างชัดเจนนะคะค่ะนอกจากนี้ก็ยังเป็นการสร้างแรงจูงใจให้คุณครูนะคะได้ปฏิบัติหน้าที่ของตนเองอย่างเต็มที่นะคะได้พัฒนาตนเองอย่างเต็มกำลังความสามารถเพื่อพัฒนาเด็กๆนะคะสำหรับประโยชน์ที่เกิดกับ โรงเรียนนะคะซึ่งจริงๆอ่ะการพัฒนาห้องเรียนคุณภาพโดยส่วนตัวคิดว่ามันเกิดประโยชน์กับหลายๆส่วนนะคะแต่ในส่วนแรกก็คือประโยชน์ที่เกิดกับ สถานศึกษานะคะก็คือโรงเรียนเนี่ย ก็จะทำให้โรงเรียนเนี่ยได้รับความเชื่อมั่นจากผู้ปกครองนะคะว่าการที่ผู้ปกครองส่งบุตรหลานมาเรียนกับเราเนี่ยทำให้เด็กได้เรียนรู้อย่างหลากหลายในในส่วนของผู้บริหารนะคะก็จะทำให้ผู้บริหารเนี่ย มีข้อมูลที่จะใช้สำหรับการพัฒนาการศึกษาให้ก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะส่วนในในประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับตัวคุณครูนะคะเชื่อเชื่อมั่นว่าคุณครูทุกคนที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมนี้นะคะ ก็จะเกิดความภาคภูมิใจที่ได้ทำหน้าที่ของการเป็นครูของตนเองนะคะอย่างเต็มที่ ค่ะสำหรับประสบการณ์นะคะหรือว่าแนวทางในการพัฒนาห้องเรียนคุณภาพที่ประสบความสำเร็จนะคะในด้านผู้เรียนก็ ก็สิ่งแรกที่คุณครูต้องทำก็คือการที่เราต้องทำความรู้จักเด็กก่อนเพราะว่าเด็กแต่ละคนเนี่ยเขาจะมีพื้นฐานครอบครัวพื้นฐาน ความเป็นอยู่ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นคุณครูก็ต้องศึกษาเด็กเป็นรายบุคคลก่อนเพื่อที่คุณครูเมื่อคุณครูทราบข้อมูลเด็กเป็นรายบุคคลแล้วนะคะคุณครูก็จะ สามารถออกแบบการเรียนรู้ให้หลากหลายให้แตกต่างเฉพาะบุคคลเพื่อให้เด็กแต่ละคนเนี่ย เขาได้เรียนรู้อย่างเต็มที่สำหรับข้อเสนอแนะนะคะในการพัฒนาห้องเรียนคุณภาพในอนาคตนะคะ โดยความคิดส่วนตัวสิ่งแรกนะคิดว่ามันสำคัญอยู่ที่ตัวคุณครูนะคะถ้าคุณครูคิดว่าคุณครูเนี่ยสามารถทำให้เด็กๆได้สิ่งต่างๆไม่ว่าอะไรมันก็จะตามมาเองนะคะค่ะแต่ว่าหากในอนาคตนะคะทางต้นสังกัดมีงบประมาณสนับสนุนโรงเรียนในส่วนของครุภัณฑ์ อ่าอย่างเช่นคอมพิวเตอร์หรือว่าโทรทัศน์นะคะ ซึ่งซึ่งซึ่งมองว่าครุภัณฑ์เหล่านี้มีความจำเป็นนะคะที่จะมาเป็นตัวช่วยสำคัญในการพัฒนาผู้เรียนเนี่ยให้เขาได้เรียนรู้ให้ก้าวทันโลกในยุคเป็นไปตามสถานการณ์ในปัจจุบันนะคะ